สวัสดีครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะพาทุกคนไปรีวิวเจ้าตัวละครที่อยู่เซิร์ฟไต้หวันนั่นเองครับ แล้วก็มีคนขอเข้ามาเยอะอยู่นะ ก็คือเจ้าคิโยตะครับ หรือว่าเจ้าลิงป่าของเรานั่นเองฮะ ก็คลิปนี้จะไม่ล่ำลี่ล่ำไรครับ ไปแบบรวดเร็วเลยเนาะ แล้วก็ไปดูสกิลแบบเจาะลึกเขาดีกว่า แบบทุกสกิลแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยดีกว่าเนาะ ไปครับ ก็มาครับ นี่ฮะ เจ้าลิงป่า คือแม่งเหมือนลิงจริงครับ แล้วมันก็ลิงจริงๆครับ สกิลติดตัวอะไรของเขาเนี่ยคือป่วนมากๆเลย ก็มาดูที่ status กันก่อนเนาะ อ่า status ของเขาเนี่ย เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมครับว่าการบุกวงในของเขาเนี่ยคือจะเด่นมากเลย แล้วก็ฝ่าลุยครับผม แล้วก็บุกวงนอกเนี่ยคือจะกลางๆครับผม แล้วก็ตั้งรับเนี่ยจะกลางๆมาก เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถบล็อกได้นั่นเองครับ เขาเลยแบบมีการบล็อกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเพื่อนๆชอบไหมครับ การตัดต่ออะไรประมาณแบบเนี้ยที่ผมเอา เอานู่นเอานี่มาใส่แปลผสมแปลภาษาให้มันละเอียดขึ้น แต่แบบคนยอดติดตามคือน้อยมากๆเลยครับผมก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าคำพูดของผมหรือเปล่าหรือว่าความกวนส้นตีนของผมก็ไม่รู้เนาะ มันก็เลยแบบดูแบบดูขัดหูขัดตาเนาะ ผมถ้ายังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามันแบบไม่ถูกจริต แต่ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ขอให้ทุกคนมากด sub ทุกคนชอบทุกคน อันนี้ผมเข้าใจครับเนาะ แต่แบบผมแค่ตั้งใจทำครับ คือแบบต่อให้ไม่มีคนดูยังไง ผมก็ต้องตั้งใจทำอยู่แล้วแหละครับ เห็นไหมครับทุกคลิปผมจะแบบใส่เอฟเฟกต์จะตั้งใจทำกับมันมากเลยครับ ไม่ว่าจะอะไรก็เถอะต่อให้มันดูกากๆก็คือผมตั้งใจนะเออเอาจริงๆมันคือความกากที่ตั้งใจนะเว้ยทุกคน มันคือความแอ๊บแตกอะเออมันไม่คือความน้อยใจนะครับ เออเอาง่ายๆกูน้อยใจ เออ ที่มึงดูกันแล้วไม่กด sub กันเลยอะคือแบบ คือแบบ คือแบบผมก็เข้าใจแหละครับเนาะว่าจริตคนบางคนชอบเสียงนุ่มนวลบางคนชอบเทคนิคการเล่นเกมที่เก่ง ผมคือแบบแม่งเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมเก่งมากเลยครับ แล้วก็ไม่ได้เก่งด้วย แล้วก็ไม่ใช่คนที่พูดดีอะไรมากมายนะครับ แบบอธิบายฉัดฉาน พูดทัดถ้อยทัดคำเฮ้ยลิ้นรวนทุกคลิปครับ ลองสังเกตดูถ้าคนติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเลยยังไม่ถึงพัน sub เนี่ย แล้วผมก็ขอบคุณครับทุก subscribe จากทุกคนมากๆเลย จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยครับ คือขอบคุณมากเราจะสี่พัน sub แล้วนะ ขอบคุณจริงๆครับ ไปครับไปเข้าเนื้อหาต่อเนาะเราก็มาดูข้อมูลเชิงลึกของเขาดีกว่าครับ เขาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครับผม หนัก หกสิบห้า ครับ คือคือเบามากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้สูงมากด้วยฮะ แต่นี่ครับผม status ที่เด่นๆของเขาเลยก็คือนี่ฮะ การ dunk ครับผม การ layup เนาะ แล้วก็ชูตกลางครับ คือสามารถทำแต้มได้ภายในกรอบหัวกะโหลก สองแต้มนี่คือดีมากๆเลยครับ แล้วก็มีความพลิ้วด้วย แล้วมาดูที่ป้องกันครับผม จะเห็นว่าการ rebound การบล็อกเนี่ยคือไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะ แล้วการบล็อกเนี่ยสกิลติดตัวของเขายังส่งเสริมเรื่องการบล็อกอีกนะครับ คือเจ้าตัวนี้บล็อกได้ดีด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เจ้าตัวนี้ เสร็จแล้วก็มาดูที่นี่ครับ พลังกระโดดครับอ่าดีมากๆครับแล้วก็ความเร็วก็ไม่น่าเกลียดนะครับแถมมีสกิลกระโดดที่ทำเพิ่มความเร็วให้เขาด้วยอีกนะคือ cooldown สามวิสามารถกดได้อีกคือดีมากครับ เราไปดูที่พรสวรรค์ดีกว่าเนาะไปฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนมาดูที่สกิล base เขาก่อนครับสกิลพื้นฐานเนาะอ่าเจ้าสกิลนี้จะเป็นการบล็อกครับอ่าจากที่เราดูเนี่ยเหมือนการบล็อกธรรมดาใช่ไหมแต่พรสวรรค์ของเขาเนี่ยช่วยส่งเสริมครับเพิ่มระยะเพิ่มอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยไปพูดกันครับ ก็มาที่สกิลต่อไปเลย ก็สกิลนี้ครับ ปืบอ่า ก็เป็นการ นี่ฮะ การถอยหลังมาครับแล้วก็โยกไปทางขวาครับผมอย่างรวดเร็วเลยนะก็เจ้าชื่อท่าก็จะชื่อว่านี่ฮะ ถอยทันทีครับผม เราก็ไปที่สกิลต่อไปเลยดีกว่าครับ ไปครับปืบเจ้าสกิลนี้เป็นการรับลูกจากเพื่อนครับแล้วก็วิ่งขึ้นไป layup แล้วก็กระโดดอย่างรวดเร็วนะดึงอย่างเงี้ย ก็ไปที่สกิลถัดไปเลยฮะปึ๊บ อ๋อปึ๊บเอออ่าสกิลนี้เป็นการนี่ครับเห็นโคตรบ่อยครับเขาใช้กันบ่อยมากคือการกระโดด dunk ธรรมดานี่ครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยคือมันเหมือนมันจะไวมากเลยนะฮะคือแบบระยะง้างระยะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะสั้นมากครับแล้วก็ใช่จริงๆครับเมื่อลองอ่านตรงนี้ก็คือนี่ครับทักษะว่องไวของโนบุนากะเพื่อหลบหลีกป้องกันเพื่อทำการจิ้มลดลงอะไรนี่แหละแล้วก็การยิงแห้งมันนี่คือการเพิ่มความไวในการ dunk ของเขานั่นเองครับเดี๋ยวทักษะพรสวรรค์เนี่ยต้องมีแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถบล็อกได้เลยนะฮะ คือถ้าจับจังหวะถูกแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้โดนบล็อกง่ายมากๆเลยครับไม่ว่าจะ ulti อะไรของเขาก็เถอะครับเนาะ ก็มาที่สกิลต่อไปเลยครับผมสกิลนี้ กระโดดครับจึ๋ง ปึ๋ง จึ๋งอ่าดียังไงใช่ไหมครับลองดูดีๆครับมันเพิ่มความเร็วนะครับเจ้าสกิลนี้แล้ว cooldown กี่วิเอง เดี๋ยวไปดูที่พรสวรรค์เชิงลึกเนาะนี่ครับเจ้าชื่อท่า Monkey Jump ครับผม เออโคตรเท่ ต่อไปครับสกิล ulti ของเขาฮะมาฮะมาดูคลิปเขาปึ๊บ การเปลี่ยนมือเปลี่ยนข้างครับเออ คือเปลี่ยนข้างไป dunk อีกข้างหนึ่งนี่ครับเปลี่ยนทำไมไม่รู้มันเท่ เท่แบบมีสไตล์ครับอ่ะดูชื่อสกิลของเขาครับหัวเข็มขัดด้านหลังกับด้าน อะไรวะเนี่ย คือชื่อสกิลไม่เท่เลยแปลออกมามัน translate เนาะไปแล้วไปอย่างด่วนเลยไปดูที่พรสวรรค์ดีกว่าครับไปครับอันแรกปึ๊บดูสกิลแรกเลยครับผม กดเข้าไปเป๊ะอ่ะสกิลนี้บล็อกครับ เออเป็นการบล็อกปกตินี่แหละฮะ แต่เดี๋ยวก่อนครับมันจะมีอีกอันนึงนะ นี่ฮะ เป็นการกระโดดแบบสูงมากๆเลยนะครับเขามีพลังกระโดดที่แบบ ตัวนี้เนี่ยพลังกระโดดของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับยังกะลิงครับผมแล้วการบล็อกเนี่ยคือดีด้วยนะแล้วพอแปลออกมาครับก็คือเนี่ยพอเขาหันหลังอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาก็ยังสามารถบล็อกได้อีกนะคือดีมากๆนะครับ ก็มาที่สกิลต่อไปเลยครับผมเอ้ยหมดแล้วนี่หวะเป็นสกิลติดตัวหมดแล้วครับก็มาดูแปลเนาะแปลได้ประมาณนี้เลย คืออันนี้คือเพิ่มความเร็วนั่นเองครับแล้วก็อันนี้ตอนที่เขาลอยตัวไปบล็อกเนี่ยคือแบบมันจะมีการ dunk การอะไรใช่ไหมครับอ่ะทำให้แบบเขาไม่โดนกระแทกลงมานั่นเองครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการบล็อกที่สูงขึ้นนั่นเองฮะ ก็ไปที่สกิลแถวที่สองเลยครับ อ่าสกิลนี้เลยโอ้โหเป็น combo ของเขาครับเห็นไหม อ่าเป็นการถอยหลังออกมาสองครั้งปะใช่ไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าวถอยหลังออกมาสองครั้งครับแล้วโยกมาทางซ้ายแล้วก็ชูสามแต้มลงไปเลยฮะ โอ้โหคือชูสามแต้มก็ได้ด้วยนะ ก็มาที่สกิลต่อไปเลยดีกว่าครับเจ้าสกิลนี้ ถอยหลังออกมาสองครั้งครับทีนี้เนาะ คือถอยหลังออกมาแล้วก็กระโดด fade เหรอกระโดดชุดเออกระโดดชุดธรรมดาครับไม่ใช่ fade เนาะ ก็มาดูการแปลของ translate ครับผมนี่ฮะถอยเร็วครับไปดิถอยดิไปดิถอยถอยถอยไปได้แล้วไปที่สกิลต่อไปได้แล้วครับไปครับอาเจ้าสกิลนี้เฮ้ย เฮ้ย โยกมาถอยหลังครับถอยหลังเสร็จโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายแบบสายลม แล้วคือแบบการโยกแบบโคตรผิวแบบผิวอ่อนไหวมาก <laughs> ไปครับสกิลต่อไปครับอ่า สกิลนี้เออเป็นการนั่นครับเป็นการ combo เนาะถอยหลังโยกขวาโยกซ้ายแบบสายลมแล้วก็กระโดดเลขึ้นไปฮะเห็นไหมเออ ดูชื่อสกิลครับ layup ทันทีโถไม่ต้องบอกก็รู้ว่า layup ทันที ต่อไปครับสกิลติดตัวครับผม ก็จะแปลได้ประมาณนี้เลยฮะแต่สกิลติดตัวนี้ก็คือตอนเขา layup อ่ะอ่าคือแบบจะแบบทำให้แบบโดนบล็อกยากอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เจ้าสกิลติดตัวนี้ก็คือ เขาเนี่ยมีความเร็วเหมือนลิงนั่นเองครับแล้วแบบตอนเขาโยกอะไรเงี้ยคือแบบจะมีโอกาสแบบตอนฝั่งตรงข้ามประกบเราอยู่ใช่ไหมฮะอ่ามีโอกาสที่จะแบบเราแบบไม่เป็นอะไรครับแต่เป็นโอกาสนะแต่ทั้งหมดโอกาสก็คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือน้อยอยู่นะคือน้อยมากๆเลยครับแต่ก็เป็นโอกาสเนาะอ่ะต่อไปเลยครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับคือเพิ่มโอกาสการชูตเข้านั่นเองฮะก็เจ้าสกิลนี้ใหม่แล้วครับเป็นการเพิ่มการทะลุทะลวงตอนแบบโดนประกบอะไรอย่างนี้เนาะอ่า ก็มาที่สกิลติดตัวอันสุดท้ายครับเจ้าสกิลนี้เนี่ยผมพยายามนั่งแปลนานมากๆนะว่ามันแบบมันคืออะไรเห็นไหมครับ คือเขาเนี่ยพุ่งเข้าหาศัตรูหรือว่าตอนที่เขาใช้สกิลโยกหลบอะฮะอ่าแล้วพอแบบศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหรือว่าคนที่ประกบเขาอยู่เนี่ยคือ จะจะช้าลงหนึ่งวิเหรอคือแบบ คือยังไงผมไม่เข้าใจนะคือยังไม่ get สักเท่าไหร่ยังไม่ confirm นะครับแต่ที่แปลออกมาคือมันคือประมาณนี้อะครับเนาะ ก็มาที่สกิลแถวที่สามเลยฮะ อ่าเจ้าสกิลนี้เป็นการรับลูกจากเพื่อนครับแล้วก็กระโดดขึ้นไป เปลี่ยนมือครับผมอ่าแล้วอยู่มือซ้ายเนาะเปลี่ยนมือมือขวาแล้วก็เหมือนดึงจังหวะครับ <laughs> แล้วก็ชื่อท่าครับผมโคตรนำเสนอเลยครับดูเปลี่ยนมือเออเปลี่ยนมือครับโอเคนะก็เปลี่ยนมือไง สกิลต่อไปฮะ นี่ครับเป็นการรับลูกจากเพื่อนครับแล้วก็กระโดด dunk อย่างเร็วเลยฮะ ก็ต่อไปก็เป็นสกิลติดตัวหมดเลยครับผม ก็จะตามนี้เลยเป็นการดงการ dunk อะไรอะเนาะ ผมว่าอันนี้ layup ว่ะหรือระยะอะไรสักอย่างนั่นครับเห็นไหมฮะเป็นการกระโดดทำให้ layup สมบูรณ์แบบคือแบบทำให้ layup ดีขึ้นเองครับต่อไปครับคือมีโอกาสป้องกันการโดนบล็อกตอนที่เขา layup อะไรประมาณนี้ฮะเนาะอันนี้ก็เป็นแบบ เขาสามารถรับลูกจากเพื่อนได้ดีขึ้นนั่นเองฮะเห็นไหมบวกระยะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มาที่สกิลต่อไปเลยฮะ อ่าสกิลแถวที่สี่แล้วครับผมอ่าเจ้าสกิลนี้นี่ครับเห็นโคตรบ่อยครับผมเป็นการกระโดด dunk อย่างเร็วครับคือเขาจะเร็วกว่าตัวอื่นเลยนะในการ dunk เนี่ยคือดู คือมันไวมากนะฮะแต่ถามว่าบล็อกได้ไหม บล็อกได้ครับแต่อาจจะบล็อกยากนิดนึงครับแต่พอเราจับจุดอะไรได้เงี้ยก็น่าจะบล็อกได้อยู่แล้วเนาะ ก็มาที่สกิลต่อไปเลยดีกว่าครับสกิลนี้ เป็นการถอยเหรออ๋อโยกไปทางขวาครับถอยเสร็จโยกไปทางขวาอย่างรวดเร็วแล้วก็กระโดด dunk เออคือไวอยู่นะฮะ ก็มาที่สกิลติดตัวเลยครับผมอ่ะพวกนี้ส่งเสริมด้านการ dunk อะไรแน่นอน เดี๋ยวก็ใช่จริงๆครับต่อไปครับผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเพิ่มระยะการกระโดดตอน dunk อ่ะอ่ะแล้วก็ใช่จริงๆฮะ แล้วก็มาที่สกิลต่อไปครับป้องกันป้องกันการโดนบล็อกการอะไรอย่างเงี้ยเป็นโอกาสอ่ะอ่าอัตราการป้องกันนั่นนะฮะ ไปครับสกิลรองสุดท้ายฮะ โอ้สกิลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ครับเป็นการกระโดดครับผมกระโดดเร็วนะแล้ว cooldown ดูครับสังเกตดู cooldown สามวินะครับเพื่อนๆคือไวมากๆเลยนะ คือทำให้การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยไวขึ้นไปอีกครับ ก็สกิลต่อไปเลยเฮ้ยเป็นงานกระโดดมาครับเป็นงาน combo เนาะกระโดดมาแบบแล้วก็บล็อกเลยคือแบบทำให้ถึงตัวฝั่งตรงข้ามอ่ะไวขึ้นไปอีกฮะ ดูครับดูดูแปลออกมารายการเก้า อื้อหือ มันน่าตีจริงๆเนาะไอ้ translate เนี่ยก็สกิลติดตัวครับก็จะประมาณนี้เลย ก็ถ้าแปลออกมาก็คือเนี่ยพอเขากระโดดเข้าไปแล้วเขาบล็อกด้วยเนี่ยคือมีโอกาสทำให้แบบศัตรูล้มเลยนะฮะคือผมยังงงบล็อกมันก็ต้องล้มอยู่แล้วป่ะวะ แล้วก็อันนี้ฮะเห็นไหมฮะบอกว่ามีโบนัสความต้านทานต่อการโจมตีคืออะไรผมไม่แน่ใจนะแล้วก็อันนี้ครับคือเขาสามารถกระโดดได้ไวขึ้นนั่นเองฮะคือลดลด cooldown ลงเหรอ คือ หนึ่งจุดห้า เลยฮะคือคือไวขึ้นอีกเหรอ หรือว่าเป็นการเพิ่มช่วงครับคือแบบช่วงกระโดดได้ไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะไม่แน่ใจเนาะก็สกิล ulti เลยฮะ ปึ๊บเปลี่ยนมือเบ้ง นี่ไงท่าสกิลยอดฮิตที่โดนบล็อกกันอยู่ในเซิร์ฟนอกโคตรจะบ่อย คือไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมโดนบ่อยครับคือแบบเนี้ยครับตอนเขาเปลี่ยนมือปุ๊บเขาจะโดดกระโดดกันตอนนี้เลยฮะคือแบบ มันบล็อกง่ายเหรอหรือไงอ่ะต่อไปครับสกิลติดตัวครับ ก็เจ้าสกิลนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับมันเป็นภาษาจีนเนาะแปลออกมาก็คือแบบน่าจะเป็นช่วงหรือว่าความเร็วอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็อันนี้ครับก็คือทักษะพลังงานบวกยี่สิบครับอ่ะแล้วก็ต่อไปอันนี้ครับผมคือเมื่อเขาทำแต้มเนี่ยเขาจะแบบเพิ่มพลังงานเข้าไปอีกครับคือแบบต้องให้เขาทำแต้มบ่อยๆครับแล้วแบบ ulti ของเขาคือจะเพิ่มไวมากขึ้น นี่ก็เป็นสกิลทั้งหมดของเจ้าคิโยตะครับผมโนบุนากะเนาะ อ่าก็เป็นยังไงครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับแต่เพื่อนๆชอบก็ฝาก Comment ไว้ด้านล่างเลยครับว่าชอบเพราะอะไรเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถป้องกันได้ดีด้วยนะแล้วคือมีความไวด้วยครับ แล้วก็ผมก็ขอฝากอะไรหน่อยนะครับก็คือจากที่ผมดูจริงๆผมไม่อยากเอาสถิติอะไรมากางนะ แต่แบบคนติดตามน้อยมากจริงๆครับคือแบบ น้อยมากครับไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะคือผมงงมากเลย แล้วแบบมันเกิดอาการแบบน้อยก็น้อยใจแหละครับผมก็เข้าใจเนาะเออคนแบบอยากจะกดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังแบบไม่อยากไปบังคับอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ช่วยๆกันนิดนึงครับเนาะ ก็ ถ้าชอบเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาไปสมควรแล้วครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด subscribe แฟนพงแฟนเพจอะไรด้วยครับ ไปแล้วครับไม่รบกวนละ ไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคน